สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาพบกันอีกแล้วกับช่องพอดแคสต์เปลี่ยนชีวิตพัฒนาตัวเองสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ขอบคุณมากครับ ในวัย ห้าสิบ ปีหลายคนไม่ได้มองชีวิตด้วยสายตาเดียวกับตอนอายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ อีกต่อไปผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความผิดพลาดความสำเร็จและบทเรียนมากมายวันนี้เราจะพาคุณไปฟังเสียงจากคนวัย ห้าสิบ ที่อยากถ่ายทอดประสบการณ์ล้ำค่าให้กับคนรุ่นใหม่ หรือใครก็ตามที่ยังอยู่ในเส้นทางการเติบโตของชีวิต เนื้อหานี้จะไม่ใช่แค่คำแนะนำแบบผิวเผินแต่เป็นคำเตือนคำปลุกใจ และคำชี้นำที่มาจากประสบการณ์จริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล ชีวิตไม่ได้สอนทุกอย่างในห้องเรียนบางบทเรียนต้องแลกมาด้วยเวลาความเจ็บปวด และการเดินทางที่ยาวนานหลายคนเข้าใจความหมายของคำว่า ชีวิตก็ต่อเมื่อก้าวผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้ว และเมื่อมองย้อนกลับมาในวัย ห้าสิบ ปีหลายสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ กลับกลายเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาขณะที่บางสิ่งที่เคยมองข้ามกลับกลายเป็นความจริงอันล้ำค่า บทความนี้คือเสียงจากคนวัย ห้าสิบ ที่ไม่ใช่แค่เล่าประสบการณ์แต่มอบ ภูมิปัญญาแห่งชีวิต ที่กลั่นมาจากความผิดพลาดความสำเร็จการสูญเสีย และความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้งพวกเขาไม่ได้ต้องการให้คุณใช้ชีวิตตามแบบใคร แต่ต้องการให้คุณรู้จักตั้งคำถามรู้จักฟังรู้จักเลือก และรู้จักช้าลงเพื่อจะเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ทั้ง หก ข้อที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่คำแนะนำทั่วไป แต่คือแนวทางชีวิตที่หากคุณเข้าใจได้เร็วคุณจะไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ต้องเสียใจกับสิ่งที่สายเกินแก้และที่สำคัญที่สุด คุณจะมีโอกาสได้ ใช้ชีวิตมากกว่าการแค่มีชีวิตอยู่ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง เวลาเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต และมันไม่มีวันย้อนกลับมา ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่เอาเวลาชีวิตไปแลกกับสิ่งที่ไม่เติมเต็มหัวใจฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมาขโมยช่วงเวลาดีๆของฉันไปเพราะตอนที่คุณยังหนุ่มยังแน่นคุณคิดว่าเวลามีอยู่เสมอคุณผัดวันประกันพรุ่งคุณบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำคุณคิดว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ แต่พอคุณอายุห้าสิบคุณจะเริ่มรู้ว่าเวลานั้นเหมือนสายที่ไหลออกจากมือมันหายไปทุกวินาทีโดยไม่มีทางหยุดได้ วัยห้าสิบไม่ใช่วัยที่มีพลังเท่าวัยยี่สิบแต่เป็นวัยที่เริ่มมองเห็นความจริงของชีวิตว่า อะไรสำคัญจริงๆและคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่เงินทองชื่อเสียงหรือยอดไลค์ในโซเชียลแต่มันคือเวลาที่คุณได้นั่งหัวเราะกับครอบครัวเวลาที่คุณได้ใช้กับคนที่คุณรักเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองโดยไม่มีความเครียดกัดกินใจ เวลาคือสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ไม่ว่าจะรวยแค่ไหนคุณก็ซื้อเมื่อวาน คืนมาไม่ได้และคุณจะยิ่งรู้สึกเจ็บปวดถ้าคุณตื่นขึ้นมาในวัยห้าสิบแล้วพบว่าคุณใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับสิ่งที่คุณไม่ได้รักจริงๆฉันเห็นคนมากมายที่ยอมทนอยู่ในงานที่ตัวเองเกลียดเพียงเพราะกลัวความล้มเหลวยอมอยู่กับความสัมพันธ์ ที่ไม่มีความสุขเพียงเพราะกลัวความเหงาหรือยอมละทิ้งความฝันเพราะคิดว่าไม่ทันแล้วแต่ความจริงก็คือถ้าคุณไม่เริ่มใช้เวลาอย่างมีความหมายตั้งแต่วันนี้คุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตเลย ฉันอยากให้คุณตื่นมาตอนเช้าแล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะใช้เวลาของฉันไปกับอะไร และมันคุ้มค่าพอไหมถ้านี่คือวันสุดท้ายของชีวิต หยุดให้เวลากับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวคุณ หยุดใช้เวลากับสิ่งที่ไม่มีผลต่อความสุขและการเติบโตของคุณ และที่สำคัญที่สุดให้เวลากับตัวเองให้เวลากับความฝันให้เวลากับการหายใจอย่างมีความหมาย เพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาไม่เคยรอใครและชีวิตก็ไม่มีปุ่มรีเซ็ต สอง อย่าพยายามเป็นที่พอใจของทุกคนเพราะแม้แต่ตัวคุณเองยังไม่เคยพอใจทุกสิ่งในตัวเองเลย หนึ่งในบทเรียนที่เจ็บที่สุดแต่ก็ล้ำค่าที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้ก็คือ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนรักคุณได้ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือคุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำแบบนั้นเลย ตอนที่ฉันยังหนุ่มฉันเคยเสียเวลาหลายปีไปกับการสร้างภาพลักษณ์พยายามให้ทุกคนชอบพยายามเป็นคนดี ในสายตาคนรอบตัวไม่ว่าจะในที่ทำงานครอบครัวหรือแม้แต่คนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ฉันกลัวการถูกวิจารณ์ฉันเกลียดการถูกเข้าใจผิดฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าฉันเป็นคนที่ดีพูดดีทำดีทั้งที่ลึกๆแล้วฉันกำลังหลอกตัวเอง และเมื่อฉันอายุห้าสิบฉันเพิ่งได้รู้ว่า ยิ่งคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจคุณยิ่งสูญเสียตัวตนของตัวเอง คุณจะเริ่มกลัวการพูดความจริง คุณจะเริ่มไม่กล้าทำในสิ่งที่คุณเชื่อ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตเพื่อความคาดหวังของคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเอง มันเป็นกับดักเงียบๆที่พรากชีวิตคุณไปช้าๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะกลายเป็นคนที่เหนื่อยง่ายอ่อนไหวกับคำพูดเล็กๆน้อยๆและทุกการตัดสินใจจะต้องคิดว่าเขาจะคิดยังไงมากกว่าฉันต้องการอะไร และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวัยห้าสิบคุณจะเริ่มถามคำถามที่แทงใจดำที่สุดในชีวิตว่า ที่ผ่านมาฉันเคยใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองจริงๆไหม ลองคิดดูสิคนที่คุณพยายามทำให้เขาพอใจในวันนี้อีกสิบปีเขาอาจจะไม่อยู่ในชีวิตคุณด้วยซ้ำบางคนลืมคุณไปแล้วบางคนกลายเป็นคนแปลกหน้าแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือ ความว่างเปล่าในใจที่เกิดจากการละทิ้งตัวตนของคุณเอง การเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่การดื้อรั้นไม่ใช่การไม่สนใจใคร แต่มันคือการกล้าบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อ นี่คือเส้นทางของฉัน และฉันมีสิทธิ์จะเลือกวิถีชีวิตของฉันเองโดยไม่ต้องมีใครอนุมัติ เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่ต้องให้ใครอนุญาต คุณจะเริ่มหายใจโล่งขึ้น คุณจะมีพลังในการตัดสินใจ คุณจะรู้ว่าเสียงของคุณมีความหมายไม่ว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม และที่สำคัญที่สุดคุณจะเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์ แต่เพราะคุณไม่ต้องพยายามแกล้งเป็นใครอีกต่อไป เพราะคนที่มีความสุขที่สุดไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก แต่คือคนที่รักตัวเองได้แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเลยก็ตาม สาม ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรอให้เกิดขึ้น แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นทุกวัน เมื่อฉันยังอยู่ในวัยที่เต็มไปด้วยความหวังฉันเคยเชื่อว่า ถ้าเรียนจบดีๆจะมีความสุข ถ้าได้เงินเดือนสูงจะมีความสุข ถ้าได้คู่ชีวิตที่ดีจะมีความสุข ถ้าประสบความสำเร็จในอาชีพจะมีความสุข แต่พอเวลาผ่านไปฉันถึงได้รู้ว่า ความสุขที่ผูกไว้กับเงื่อนไขจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงเลย ชีวิตจริงคือการเดินทางที่ไม่มีเส้นชัยชัดเจน คุณจะผ่านไปทีละเป้าหมาย และเมื่อคุณถึงจุดหมายที่เคยฝันไว้ คุณจะพบว่ามันไม่ได้เติมเต็มเท่าที่คิด เพราะความสุขที่แท้จริงมันไม่เคยอยู่ในสิ่งของ ไม่เคยอยู่ในสถานะ ไม่เคยอยู่ในสายตาคนอื่นเลย ความสุขอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราเลือกมองเห็น หรือมองข้ามทุกวัน อยู่ในการได้นั่งกินข้าวกับคนที่รักโดยไม่มีมือถืออยู่ตรงหน้า อยู่ในการตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกขอบคุณที่ได้มีลมหายใจอีกวัน อยู่ในเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน อยู่ในความสงบภายในใจแม้ว่าภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม ตอนอายุห้าสิบฉันไม่ไล่ล่าความสุขอีกต่อไปแต่ฉันสร้างมันในทุกวันธรรมดา ฉันไม่รอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบเพื่อจะยิ้ม ฉันยิ้มทั้งที่ยังมีปัญหาเพราะฉันรู้แล้วว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง คุณจะเสียเวลามหาศาลไปกับการรอให้ชีวิตเข้าที่ รอเงินพอรอเวลาว่างรอคนเข้าใจรอวันสบาย แต่สุดท้ายแล้วคุณอาจตื่นขึ้นมาในวัยปลายชีวิตแล้วพบว่า คุณมัวแต่รอจนลืมใช้ชีวิต อย่าหลงเชื่อโลกที่บอกว่าคุณจะมีความสุขก็ต่อเมื่อ เพราะทุกครั้งที่คุณใส่คำว่าเมื่อ ต่อท้ายความสุขคุณกำลังผลักมันออกไปจากชีวิตคุณเอง ลองหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองตรงๆ อะไรทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขโดยไม่ต้องใช้เงิน อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตโดยไม่ต้องมีคนชม แล้วให้คุณเลือกทำสิ่งนั้นบ่อยขึ้นแม้เพียงสิบนาทีต่อวัน นั่นแหละคือการสร้างความสุข เพราะชีวิตไม่ใช่การไปให้ถึงเป้าหมายเท่านั้น แต่คือการมีความสุขระหว่างทางแม้จะยังไม่ถึงไหนเลยก็ตาม และหากคุณเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขจากภายใน ไม่มีใครจะพรากมันไปจากคุณได้อีกเลย สี่ สุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดแต่คนส่วนใหญ่มองเห็นคุณค่ามันตอนที่มันเริ่มพัง ตอนที่ฉันอายุ ยี่สิบห้า ฉันเคยคิดว่าสุขภาพดีเป็นเรื่องปกติ ตอนที่ฉันอายุ สามสิบห้า ฉันเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพเริ่มเปลี่ยนไปแต่ยังรับมือไหว แต่ตอนที่ฉันอายุ ห้าสิบ ฉันเพิ่งเข้าใจว่า สุขภาพคือสิ่งเดียวที่ไม่มีทางซื้อคืนได้ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยแค่ไหนก็ตาม เราใช้ชีวิตในวัยหนุ่มสาวด้วยความคิดว่าเรายังไหว กินอะไรก็ได้นอนดึกแค่ไหนก็ได้ ทำงานหนักจนลืมหายใจดื่มกาแฟแทนน้ำดันร่างกายไปสุดขีด เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูแลทีหลัง แต่ไม่มีใครบอกคุณว่าทีหลังที่คุณรออาจไม่มีอยู่จริง หลายคนใช้เวลา สามสิบ ปีแรกในการแลกสุขภาพกับเงิน แต่ใช้เวลา สามสิบ ปีถัดไปในการเอาเงินมาแลกกับสุขภาพที่ไม่มีวันกลับมาเต็มร้อยอีกแล้ว คุณอาจจะได้ทุกอย่างตามที่ฝัน บ้านรถตำแหน่ง ทรัพย์สิน แต่ถ้าเดินขึ้นบันไดแล้วหอบท่านั่งเฉยๆแล้วเจ็บหลังถ้าอายุยังไม่ถึงห้าสิบแต่ต้องกินยาทุกมื้อ มันคุ้มจริงๆหรือ สุขภาพไม่ใช่เรื่องภายนอกอย่างรูปร่างเท่านั้น แต่มันคือพลังชีวิต คือการตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น คือการได้เดินไปเที่ยวเล่นกับลูกหลานโดยไม่เหนื่อย คือการได้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกลัวโรคภัยที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาแบบเงียบๆ สิ่งที่ฉันอยากบอกกับคุณวันนี้คือ อย่ารอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือนถึงจะเริ่มดูแลมัน เพราะเมื่อถึงจุดนั้นบางอย่างมันอาจสายเกินไปแล้ว เริ่มออกกำลังกายวันนี้แม้แค่วันละสิบห้านาที เริ่มนอนให้พอแม้ต้องปิดโทรศัพท์เร็วขึ้น เริ่มกินดีแม้จะต้องตัดของโปรดบางอย่าง เพราะสุขภาพที่ดีคืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่มีใครอยากเป็นเศรษฐีที่เดินไม่ได้ ไม่มีใครอยากประสบความสำเร็จแล้ว ต้องนอนโรงพยาบาลนานกว่าบ้านตัวเอง และจำไว้ คุณดูแลสุขภาพไม่ใช่เพราะคุณกลัวตาย แต่เพราะคุณอยากมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ห้า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพราะการไม่เริ่มเลยน่ากลัวกว่าการเริ่มช้าเสมอ มีคนเคยถามฉันว่า อายุห้าสิบแล้วยังจะเริ่มต้นอะไรได้อีกเหรอ ฉันหัวเราะออกมาเบาๆแล้วตอบว่า คนที่ไม่เคยหยุดหายใจยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความคิดที่ฝังลึกที่สุดของคนมากมายคือ มันสายไปแล้ว อายุเกินไปแล้ว เปลี่ยนอาชีพไม่ได้แล้ว เรียนรู้เรื่องใหม่ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรงเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ความกลัวนั้นไม่ได้เกิดจากความแก่แต่มันเกิดจากความคิดที่ยอมแพ้ต่างหาก ฉันเคยเห็นคนอายุ ยี่สิบห้า ที่หมดไฟและหมดหวัง และฉันก็เคยเห็นคนอายุ หกสิบ ที่กำลังเรียนรู้การเขียนนิยายเล่มแรก ในชีวิตด้วยแววตาเป็นประกาย อายุไม่เคยเป็นข้อจำกัดที่แท้จริง สิ่งที่จำกัดเราคือ ความเชื่อผิดๆว่าการเริ่มต้นใหม่ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องพร้อมก่อน ต้องมีเงินก่อน ต้องมีคนสนับสนุนก่อน แต่นั่นไม่ใช่ความจริง ความจริงคือ การเริ่มต้นใหม่มันไม่เคยง่าย แต่มันคือการเลือกไม่ยอมจมอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คือการกล้ายอมรับว่าฉันเคยเดินทางผิด และคือการให้โอกาสตัวเองอีกครั้งแม้ไม่มีใครให้โอกาส ฉันรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้เวลาครึ่งชีวิตกับการเป็นแม่บ้าน เธอเคยบอกว่าเธอไม่มีค่าไม่มีฝัน ไม่มีทางไปไหนได้อีกแล้ว แต่เมื่ออายุ ห้าสิบสอง เธอลุกขึ้นมาหยิบแปรงวาดภาพอีกครั้ง และเพียงไม่ถึงห้าปีเธอกลายเป็นศิลปินขายภาพได้ทั่วโลก ไม่ใช่เพราะเธอเก่ง แต่เพราะเธอกล้าเริ่มต้นในวันที่ไม่มีใครคิดว่าเธอจะเริ่มได้ เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้อดีตมาขังคุณไว้ อย่าปล่อยให้เสียงคนอื่นมาหยุดความฝัน อย่าปล่อยให้เวลาที่เสียไปแล้ว มาทำให้คุณยอมแพ้กับเวลาที่เหลืออยู่ คุณอาจเริ่มช้า แต่ช้าดีกว่าไม่เริ่มเลย คุณอาจล้มบ้าง แต่ล้มดีกว่าไม่เคยขยับไปไหน คุณอาจเจอเสียงหัวเราะเยาะ แต่เสียงของหัวใจที่ยังเต้นแรง เพราะได้ใช้ชีวิตตามฝันนั่นดังกว่ามาก จำไว้นะ ไม่มีใครแก่เกินจะเริ่มใหม่ มีแค่คนที่หยุดเชื่อว่าตัวเองทำได้ เท่านั้นที่แพ้จริงๆ หก จงใช้เวลากับคนที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่กับคนที่อยู่ใกล้ ในวัยหนุ่มสาวเรามักใช้เวลาไล่ตามความฝัน ไล่ตามเป้าหมาย ไล่ตามผู้คน เราทุ่มเทเวลาให้กับงานให้กับความสำเร็จให้กับชื่อเสียง จนบางครั้งลืมไปว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างชื่อเท่านั้นแต่มีไว้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ด้วย ตอนอายุห้าสิบฉันมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า ช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตไม่ใช่ตอนที่ได้โบนัสก้อนใหญ่ ไม่ใช่ตอนที่โปรเจกต์ประสบความสำเร็จ แต่คือช่วงเวลาง่ายๆอย่างการนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ นั่งฟังลูกเล่าเรื่องไร้สาระ หรือแม้แต่การได้นั่งเงียบๆกับใครสักคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่เรื่องน่าเศร้าก็คือเรามักมองเห็นคุณค่าของคนเหล่านั้นก็ต่อเมื่อเรากำลังจะเสียเขาไป เราให้เวลาคนที่เอาเปรียบ เราอยู่กับคนที่ทำให้รู้สึกไร้ค่า เราเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคต เรายอมอดนอนเพื่อคุยกับคนที่ไม่แคร์ แต่กลับบอกว่าไม่มีเวลาให้กับพ่อแม่คนรักหรือลูกๆที่รอเราอยู่ที่บ้าน บางครั้งความสัมพันธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตเรา ไม่ได้เกิดจากคนอื่นไม่ดี แต่มาจากเราไม่กล้าเลือกอยู่กับคนที่ดีพอสำหรับเรา เมื่ออายุมากขึ้นคุณจะเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องพิสูจน์ คนที่รักคุณเขาจะอยู่ คนที่ใช่คุณจะรู้สึกสงบเมื่ออยู่ใกล้ และคนที่มีค่าคุณจะไม่อยากปล่อยให้เขาหายไป จงเริ่มตั้งแต่วันนี้ โทรหาคนที่คุณรัก ขอโทษในสิ่งที่ค้างคา ให้อภัยคนที่คุณไม่อยากแบกไว้ในใจอีกต่อไป และอยู่ให้เต็มที่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีค่าทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เพราะสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเวลาร่วมกันนานแค่ไหน แต่เรารู้ได้ว่า เราจะใช้เวลาที่เหลือให้มีคุณค่าที่สุดได้หรือเปล่า สรุปหกสิ่งที่วัยห้าสิบอยากบอกคุณ หนึ่ง เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดอย่าใช้มันกับเรื่องไร้ค่า ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาให้กับสิ่งที่ไม่มีคุณค่าจริงๆ สอง ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรอให้เกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นทุกวัน อย่ารอให้ชีวิตดีถึงจะยิ้มเรียนรู้ที่จะยิ้มแม้ในวันที่ชีวิตยังไม่ดี สาม สุขภาพคือทรัพย์สินที่แท้จริงเพราะคุณไม่มีวันซื้อคืนมันได้ รักตัวเองให้มากกว่าความสำเร็จที่คุณกำลังแลกมาด้วยสุขภาพ สี่ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะการไม่เริ่มเลยน่ากลัวกว่าเสมอ ทุกวันคือโอกาสใหม่ไม่มีคำว่าสายถ้าคุณยังกล้าที่จะเดินต่อ ห้า จงใช้เวลากับคนที่มีความหมายไม่ใช่แค่กับคนที่อยู่ใกล้ ความสัมพันธ์คือสิ่งเติมพลังชีวิตเลือกให้ดีแล้ว ให้มันมีค่าจริงๆ หก อย่าให้ความสำเร็จมากกว่าความสงบใจ เพราะสุดท้ายคนเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงแต่ต้องการความสุขที่เรียบง่ายและจริงใจ ชีวิตมันสั้นเกินไป ที่จะใช้มันอย่างไร้ทิศทาง สั้นเกินไปที่จะกลัวจนไม่กล้าเริ่มใหม่ และสั้นเกินไปที่จะใช้มันเพื่อทำให้คนอื่นพอใจโดยลืมตัวเองไป วัยห้าสิบไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตจริงๆมีค่าตรงไหน และสิ่งที่เราอยากบอกคุณก็คือ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเคยทำผิดพลาดแค่ไหน ถ้าคุณยังหายใจอยู่วันนี้คุณยังมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เสมอ อย่าให้ใครบอกคุณว่ามันสาย เพราะความฝันไม่ได้มีวันหมดอายุ และชีวิตที่ดีเริ่มได้เสมอจากหนึ่งก้าวที่คุณเลือกเดินวันนี้